สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันธุ์ตุลากันมากินข้าวแลงแล้วค่ะพี่น้อง บ่มีผักกับค่ะมื้อนี้หาซื้อบ่ทัน ก็จะมีหมูแดดเดียวที่ทำตอนเย็นนี่ค่ะ แล้วก็แคบหมูค่ะพี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนๆมามามาพี่น้องมา หิวข้าวไหลมาได้อค่ะ มาเด้อคุณฤทธิ์ แจ่วก็บ่ได้ตำ กินจังซี่แหละค่ะพี่น้อง กินแล้วก็นอน <laughs> กินเพื่ออยู่ท้องจักหน่อยค่ะพี่น้อง แล้วเมื่อคืนท้องยังไม่ได้ห้องจอกจอก มาเด้อค่ะ นุ่มมากเลยค่ะเนี่ย หมูแดดเดียว ฝีมือคุณฤทธิ์ แซ่บมากเลยพี่ฤทธิ์
สวัสดีครับพันธตุลากันครับผมมาอีกแล้วครับข้าวเย็น ข้าวเย็นแบบเนิร์ดๆหน่อยนึง <laughs> เพราะว่า ภารกิจเยี่ยมบ้านเด็กมากลับมา เกือบจะมืดครับ
แซ่บค่ะพี่น้อง แบบว่า
ก็เลยช้าไปนิดนึง
ฉ่ำๆเลย แซ่บ
มาพี่น้องมา
นุ่มนุ่ม
ฝีมือครูมันหั่นนะวันนี้ อร่อยมากเลย นุ่ม ละลายในปาก
ครูพันหั่นครูฤทธิ์หมัก แล้วก็คั่น แซ่บค่ะพี่น้องนุ่ม
เป็นไงบ้างวะเนี่ย หมูเป็นไงกรอบป่ะ
แซ่บคือเก่าค่ะพี่น้อง
แต่หมูกรอบนุ่มเหมือนเดิมครับพี่น้อง สูตรกุมพันน่าจะลงตัวแล้ว 99.99 แล้ว
อันนี้ก็ 99 แล้วเนาะ หมู นุ่มมากค่ะพี่น้อง ใส่น้ำมันงาใส่ทอดปลาเขียวใส่น้ำปลา ใส่น้ำตาล ผงนัวนิดหน่อยนะ แซ่บ แซ่บมากค่ะนุ่ม ไม่ต้องทอดนานนะคะมันจะไม่อร่อย อะไร
ลองนะ
<laughs> อันนี้คือ <laughs> โอ้ยกินฮอดผักอยู่บ้านเด้เนาะพี่น้อง เนาะพี่เล่นเนาะ ผักอยู่บ้านหลายเด้ นุ่มมากเลย ละลายในปาก <laughs> อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง บดปั้นบักใหญ่หนึ่ง โอ้มพันอิ่มแล้วค่ะ เคี่ยวให้ FC ฟังนะ ว่ากรอบขนาดไหน กรอบกรอบ แซ่บค่ะพี่น้อง อ่ะ กรอบไหม <laughs> แซ่บบ่
ฟังเสียงพี่น้อง กรอบสุดๆเลย
ตอนน้อยๆพี่น้อง ถ้ามีแจ่วจ้ำเนาะพี่เนาะ กุมพัน บ่มีเวลาค่ะพี่น้อง ไปเยี่ยมบ้านเด็กน้อยจนมืดแล้วก็ ไป ตลาดไปซื้อหมูสามชั้น มาทำเพิ่งเสร็จเนี่ยค่ะพี่น้อง เลยไม่ได้ไปเก็บผักเก็บมี มากิน พรุ่งนี้ก็ ไปเขตค่ะพี่น้อง อิ่มแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ
จำปลาบอง แต่ปลาบองงวดที่ทำมาผู้พันก็ขายหมดแล้วครับพี่น้อง <laughs> ขายหมดทุกตลับทุกกล่องทุกอันเลย
เดี๋ยวไปเอาใหม่เนาะเดี๋ยวไปสั่งทำใหม่ ให้น้องสาวทำให้ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆเลยนะคะ หมูแดดเดียวนี่เนื้อฉ่ำๆ ฉ่ำๆนุ่มๆกินแล้วโอ้โหมีความสุขค่ะพี่น้องเนาะ ใช่ไหมพี่เล็ก ไม่แข็งนุ่มเพราะว่าอะไรเพราะว่า ขั้น10 นาทีค่ะพี่น้อง ขั้น10 นาทีแล้วก็ใช้เวลาทำทั้งหมด12 นาที30 วินาที หรือบางคลิปก็อาจจะประมาณ13 นาทีครึ่ง ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง กำลังดี หมูก็อร่อยเพราะว่าหมักน้ำมันงา ซอสฝาเขียวน้ำปลาน้ำตาลทรายแล้วก็ ผงนัวนิดหน่อยนะพี่เนาะ อัตราส่วน1 ต่อ 1 ต่อ 1เลยเด้อค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลยค่ะ แซ่บ อันนี้ไม่เค็มเลยเนาะ ใช่ไหม แบบว่าน้ำปลากับ ซอสฝาเขียวอะ เราก็ใส่ไม่เยอะ
กินจนเริ่มอิ่มครับพี่น้อง
แซ่บหลายระวังอ้วนเด้อพี่เล็ก
กินจนเริ่มอิ่ม
อ้วนแท้ๆ
มันนุ่มครับกินแล้วมีความสุขในการกินครับกินจนเริ่มอิ่ม
เนี่ยเขาจึงเรียกว่าเนื้อแดดเดียวเนาะอมหมูแดดเดียวเนาะนุ่มกินแล้วนุ่ม อันนี้ก็กรอบกรอบค่ะ ขอบคุณ FC หลายๆเลยด้วยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันตุลากัน ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกกำลังแรงใจด้วยค่ะเด้อ วันนี้ก็ทำคลิปการสอน ในเรื่องของสระอัว สอนเรียบร้อยแล้วค่ะ สอนเพลงสระอัวที่คมพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาเองแล้วก็นำมาใช้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน นักเรียนก็มีความสุข สอนเพลงสระอัวแล้วก็สอนแจกลูกสะกดคำจากชุดกิจกรรมการเรียนรู้แล้วก็ให้เขียนตามคำบอก วันนี้ก็สอน3 ชั่วโมง สำหรับภาษาไทยนะเต็มที่เลยตอนเช้าก็นักเรียนก็ไหว้ครูตอนบ่ายก็ได้สอน3 ชั่วโมง ขอบคุณ FC มากนะคะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เหลือเยอะเลยค่ะ